Morning ค่ะ เช้าวันพุธค่ะ Come go อย่าทำดิน <laughs> วันนี้มาเดินเล่นนะจ๊ะ มากับสามีค่ะ วันนี้มาหน้าสดหน่อย สามีไม่ค่อยอยากออกกล้องด้วยจ้า จะมาชมดอกมงดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ พามาชมดอกไม้นะจ๊ะ จะไปเดินเล่นออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะ เช้านี้เพื่อนๆจ๋า บรรยากาศเช้าๆค่ะ แดดกำลังมา แดดกำลังอ่อนๆนะจ๊ะ แดดก็ดีดี ไม่ได้มาเดินออกกำลังกายแถวนี้นานแล้วจ้า วันนี้มาเดินออกกำลังกายสักหน่อย แดดดีมากเลยค่ะ เช้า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 อากาศดีนะคะ ธรรมชาติมากเลยจ้า วันนี้ไม่มีใครมาออกกำลังกายเลยค่ะ เขาไปทำงานกันหมดแล้ว มาเดินออกกำลังกายคนเดียว สามีนั่งรออยู่ มีเครื่องบินบินผ่านด้วยนะคะ มองไม่เห็นค่ะ เพราะว่าไกลมากเลย ลำเล็กนิดเดียว มาเดินออกกำลังกายเช้าๆก็รู้สึกสดชื่นดีนะคะ กระปรี้กระเปร่าเช้าๆ มารับแสงแดด รับแดดอ่อนๆ รับวิตามินดีจ้า เดินรอบสองรอบสนามค่ะ แดดดีดีอ๋อ มีคนก็ปลูกผักด้วยค่ะ บนแถวริมรั้ว มีคนก็ปลูกผักด้วย นี่ค่ะ ผักที่เขาปลูกกันไว้นะคะ แถวสนามฟุตบอล มีผักหลายอย่าง มีดอกมงดอกไม้ ตะไคร้ ที่เขาปลูกกันไว้นะจ๊ะ นี่ค่ะ หลายอย่างมากเลย แล้วก็มีผักบุ้งนะคะ แล้วก็ ผัก ต้นมะขามก็มีค่ะ ต้นมะขาม นี่ค่ะ ผักบุ้งเยอะมากเลยค่ะ ยังไม่โต มีใบกะเพราแล้วก็ต้นมะเขือด้วยนะคะ มาเดินออกกำลังกายวันนี้ได้ไปชมผักสวนครัวด้วยค่ะ ที่สนามบอล ไม้เขาก็ปลูกไว้สวยๆค่ะ นี่ค่ะ สนามฟุตบอล ตอนเย็นๆคนเขาจะมาเตะบอลกันนะคะ แล้วก็จะมาออกกำลังกายกันค่ะ แล้วก็เดินกลับแล้วนะ เดินกลับบ้านแล้ว ได้เหงื่อแล้วนิดหน่อย เดินกลับ ต้นอะไรเอ่ย ต้นหมากหรือเปล่านี่ น่าจะเป็นต้นหมากใช่ไหมคะ ต้นหมากลูกใหญ่อยู่นะ ได้เหงื่อแล้วค่ะ เช้านี้เรา นี่ค่ะ ดอกไม้สวยไหมจ๊ะ สวยมากเลย ดูมะละกอสิคะ ตอนนี้ดกมากเลยค่ะ ดกดก ดกมากเลย ใครอยากได้มะละกอไปตำบักหุ่งมาเก็บเด้อจ้า มะละกอหลายหลาย มีแต่งามๆทั้งนั้นเลยจ้า เอาไปตำบักหุ่ง นี่ก็ต้นกล้วยเล็บมือนางค่ะ ลูกยังเล็กอยู่เลยค่ะ กำลังออกลูกเห็นไหมคะ นี่จ้า กล้วย นี่ก็ต้นกล้วยน้ำว้านะคะ นี่ค่ะ ต้นกล้วย มีหลายเครือเลยค่ะ กล้วย นู่นตรงนู้นก็มีค่ะ มองแทบไม่เห็นเลยนู่นค่ะ นู่นค่ะ มีหัวปลีจะไปทำอะไรกินดีนะ เมนูยังไม่ออกเลยค่ะ กล้วยก็กำลังออกเครือค่ะ นี่ค่ะ ยังลูกยังเล็กอยู่เลยค่ะ นี่ก็อีกต้นค่ะ ต้นกล้วย กำลังออกเครือค่ะ นี่ค่ะ